เอาอยู่ดิอาลูก
เออเราหาว
อ่อนได้
โอ้ยนึกว่าเรานั่นนะ อื
เอา
มดินมาแล้วดินของโปรดของโปรด
มาให้เพิ่นรถ
เอาให้ทั้งอาบุญพุโด
เด็กหอยบ่
เออเออนี่พี่น้องเอ้ย
เด็กหอยยักออกเนาะ
หอยมามาปวดเงี้ยว เออเออยังอยากชวนอะไรอินเดียวบ่เลย
ว่าหย่ำกินบ่โลดหลานบ่แม่นบ่
เฮ้บเฮ้บเพิ่นสาธิต
เฮ็ดได้บัดนี้กินเลยบ่บัดนี้
เออจิ้มบ่จิ้มบ่
กินเลยบ่บ่จิ้มบ่
โอ้ย
จิ้มบ่
คอยว่าสิอันนี้มันบ่สิบ่
โอ้ยอย่ามันเผ็ดอย่ามันเผ็ด
อู้ เฮ็ดดีใจอยู่
เฮ็ดดีใจ
อ้าวว้าว โอ้ยอันอ่างปลาดุงยั่วๆบัดนี้ มาเด้อบ้านเฮาเอิ้นหอยปังบ่เฮ้ย
หอยปังบ่
หอยยังเฮ้ยมัมอยู่ เข้าปากนะครับ ลุย เฮ็ดเป็นเข้าปากนะครับลุยนะ
เอาสับ
จิ้มก็ได้เอามันเผ็ดนะ ฮึบเข้าปากนะครับมัม มา เด้ สุดยอดเลยบัดนี้ภูมิใจเลยเลยพาลูกมากินมื้อนี้พี่น้องเลย อ๋อเพิ่นมักเลย อืม งำเข้าไปบัดนี้ ถึกใจค่ะโอ้ย ต้นนิ้วเขียวแค่นี้
เขียวอุ้ม
เขียวอุ้มทุ่ม
เขียวอุ้มตุ่มดู
ไหลนิ้วลงไปลำน้ำเนี่ย ตุ๊ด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 ทางหลังพูไปไถนาเลย ลำนาแซงเนาะ
หน้าบ้านเนาะ
หน้าบ้านบ่ มันยังสิดกอยู่บ่เนาะ
นาว่าบ่แม่นนาแซง
เออ
มาอยู่
อืม
เจ็บยังแม่สี
พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาบัดนี้
เฮ็ด บ่ได้แต่เฮ็ดยามนี่แต่ยามหน้าเฮ็ด
พอจันพาสาวตะดำมา
เพิ่นอาจจะเป็น
ตามคำขอเพิ่นแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
หน้าปีนัก
ก็คือ
ได้หอย
หอยต้มเนาะ เอากับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ พอๆกันมื้อนี้เต็มรถคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่เจ้าโตเพิ่นน่ะมึงนี่ <laughs> รับพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ่แล้วบัดนอน
บรรยากาศ
อ่า บรรยากาศ
เขียวสอุ่ม
ทำให้ดำนาเขียดห้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตันแรงอยู่เนาะค่ะคือเนาะ
ว่าแถวนี้เพิ่นมีแต่ยามนี้เด้
อืม
ยามนั้นเฮ็ดบ่ได้
อืม
ยามนั้นนี่
ยามนั้นหาแต่ปลา
อาจจะปลา
อืม ไม่เอา
ตุบหน่อยคอย
บ่ลกตาโซล่าเพิ่น
อืม
จองมัด
ลูกเย็นแท้ติ
อย่าลำหน้าแท้น่ะ
โอ้เนี่ยอันมัดก้าได้สิปิวไปกับน้ำเลย ผู้รู้ล่างอยู่
แม่
เอาวิน
งามนี่เนาะ
ปล่อยวินอยู่บ่ลง
เป็นหน้าอยู่ มันอยู่ประเทศ
เขียวเนาะเขาใส่ปุ๋ยบ่
เนาะ
เขียวคักอะไรถูกพี่น้อง
เอ้ย
สามปีแล้ว
เอาเดี๋ยวส่งให้
เออ
ผักดี
ได้บ่
ใบเพื่อยจ้ำเนาะ
นายหยอด
ได้
ใบเพื่อยงามจ้ำ
นายหยอดนายหยอด
งามงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันหยอดเนาะ
ทางเฮายังเลขอยู่พุ่นแหละ เดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นแหละทางเฮา นี่ ทางนี้จักมายังทางนี้ เมื่อโยกกับน้องเลย
ยัง
<laughs> ลูกมันแม่หอยต้มได้เลยนี่
สี่สิบแปดสิบ สี่สิบแปดสิบแล้ว
เด้บัดนี้เนาะเด็กไทยบ่สี่สิบแปดสิบ <laughs> ถึงเด็กไทยอยู่บ่พี่น้องเอ้ยมานอยู่บ่เนาะ
ยังบ่ทันออกนะ
มันจะได้ออกกันนะ
สามโมงครึ่ง
หาเพื่อเพื่อไม่เชื่อลงคลิปก็คือสีพี่น้องเพิ่นคือสีนั่นแหละ ผู้ถือผู้ถือ
ลำรวย
อืม
ดอกบัว
หาดอกบัวไปนิ้วพุ่นน่ะมังบัวมากิน
เอาไว้
ผมเคยเห็นเลยหลัก
วินมึงในน้ำนะวิน
วินนั่งนั่นอยู่พี่น้องเลยโอ้
แม่ดิ
ย
สบายดีเด้อ
โด ย
เคยเห็น
ยินดี
เคยเห็นหวยใหญ่ทะเลแล้ว
หมดแล้วทะเลเมืองลาวแต่ดำเพิ่นพี่น้องเลย
เป็นความเราเชื่อนั่นแหละ
ให้พ่อจัน ให้พ่อจันพามาในทะเลเมืองลาว
ทะเลเหรอ ไปกินอยู่ทะเลทะเลทะเลเหรอ
ไม่ได้ไปไกลดอกแล้วนะ มาริมแม่น้ำชุยแถวนี้แหละ ชุยซิวนี่แหละ ได้มือเลขออกอ่ะอินชื่อเลขแบบว่าพามาซุย
ได้
มันก็ชุยแล้วนี่เนาะ
ดิ มันก็มาถึงแล้วบ่ ซื้อตลอดเลย
มันก็ซุยตลอดแล้ว
ชื่อเด็กไหม
งวดก่อนออกยัง
วัดก่อน จักเด้อ
ศูนย์เก้าบ่
คุณลงไปบ่อนะครับ
ไป
ลงไปใส่
แพ้ตัวนะ
นี่
แค่กลางคุณบ่
ลงน้ำต้นตาล
เขาปล่อยไปเลยบ่
ลงไปถ่ายรูป
วินเห็นว่าวิน
บ่มีน้ำใช่ป่ะ
เอ้าลงไปมองเลย
เสะผู้สาวเพิ่นมานั่งแคมปิ้งกัน โอ้เนาะ
จีบกันเนี่ยได้ลูกได้ผัวย้อนกันหลายได้อยู่นี่นะ
ว่าไป
เอามาพบพ่อ
ลูกฮอดได้ลูกฮอดทะเลเจ้าเลยลูก
พอกันอยู่สะพานนี่พี่
เออ พอกัน
เจริญเอ้ยฮอดทะเลเจ้าได้ได้นี่
เล่น
สวัสดีสวัสดีทำไมตู
เจริญยังบ่ตื่นอยู่
ตึกตึกตึก
ตึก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 วินเอิ้นปลุกไอ้เชิญนะวิน ไอ้ใส่พี่น้องหิวข้าวจะจ่อยอยู่
อันน้อยเห็นบ่
<laughs> อย่ามันรีปิวไปเลย
ตูดว่าตูดกับสิปิวเลย มันจึงได้วิวอะ
โอ้ย วิวกะมาแต่พอแต่แม่แค่รอกลูกเต่ามานำ เห็นมาวิวกันเลย
อยู่ตกน้องน้ำ
ลงทางนี้เด้อ ถอยบ่
สวยค่ะว่า
หอดทะเลได้ไร
มีคนไปอยู่
นี่ยังเรือ
ฮอดเนาะอากาศฮอดมื้อนี้พี่น้อง
ห้านนี่
แม่เพื่อนน่าจะลงตัว
เอ้ย
คักหัน
มันอยู่เทิงเพียงมันบ่ได้อยู่อยากอยู่น้ำเอ้าอุดรูอยู่ อุดรูอยู่นี่ ฮอดเออตะดำตะดำพันเหือออก โอ้มีหมักเด้งดึงอีกนี่ เอาไว้เถอะ นี่แบบเรื่องดึงรถตึงปุ๊กปิ๊กได้นี่ โอ้ยแท็กซี่ก็ว่าแต่โดนเนาะอันนี้นะ เด้งดึงเลยเด้อ นี่ฮะนี่แหละมันอยู่ ถึงแล้วถึงทะเลแล้
สดิน
ว
ไปน่ะเกือบลาน
สบายดีเด้อ เลย
โอ้มึงเลยเฮ้ย
ผู้ผู้ผู้ทั้งนั้นกะ
อ๋อเต้นลงลง
บ่ว่าแต่ชลินได้นี่ วินก็ตื่นเต้นคือกันอันนี้ โอ้มาแม่อุ้มมาแม่อุ้มมา อืมไปกินต้มหอยชมใจตะรำกันได้ มื้อนี้
ไปกินต้มหอยหอยยังสดิน
อาร้านน่ะเกือบยังนี่เนาะ เกือบร้าน
สบายดี
หอยทอด
สบายดีป้าลุงแน
หอยทอด่ สบายดีแล้วไปลงไปสบายดีอยิ่ลุ่มก็ได้ปะ ไปเบิ่งเมนูหอยตะดำมื้อนี้สิแซ่บสมใจอยากบ่มื้อนี้ไปลงเลยเนาะไป
อู้อู้
เออเฮ้อเออเออลงมาคือมันได้พี่นี่นี่บ่เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
สวัสดีป้าลุงแม่ละ
ทุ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 
ทุกไหนครับ
ทุกัน
ทุกกันสิพาไปพุ่นทุกกันทุทุกกัน
จุจกจุจกจุจก เออโจะชายจกอย่างเดียว
สบายดี สบายดีป้าลุงละ สบายดี
โอ้
สบายด
ยเด้อี
โอ้ยคาจก
ไป ไปเบิ่งหอยต้มไว้เซ้ยแซ่บบ่ไปลงมามาอุ้มมา
เอามาแล้ว
อุ้มมายังเหงาอยู่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยมาดึงเสือดึงแพกันนี่เดี๋ยวบาทนี่เนาะ เอ้ยพอจันยังสั่งยังไงลูกหรือว่าต้มหอยมีบ่
โดยมีอยู่
โอ้ โดย
ตำบักหุ่งหนึ่งเนาะแล้วก็ต้มหอยสองต้มส้มปลานิ่นก้อยปลานิ่นแล้วก็ข้าวเจ้าหม้อหนึ่ง
ตำมะกุ้ง โดย ตำมะกุ้งกับต้มหอยนี่แหละ ของมักเลยพี่น้องเอ้ย เอา บรรยากาศเพิ่นกันเนาะอยู่ริมซุยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะจ้อยสิ
อืมเดี๋ยวลูกอันยกมือใส่จกกันลูกใส่จกกัน
ทะเลเมืองลาว
ทะเลเมืองลาวน้องเชอปลาลงเลยเนาะ
แม่งคมนี่
เออเออมึงเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เนี่ยแห้งดีด
ระวังตกได้เหรอเรื่องเอ้ย
แห้งดีด
เรียกนิ้ว
ระวังตกตรงหลัง
นี่ไว้จับเจือลูกเด้อยันตกกันเด้อ เตะแม่อินลงกำลังก็ได้ป่าไปลงไหน <laughs> มีแต่ส่งแม่อินเนาะมีจระเข้แล้วเนาะนี่เนาะ
เอาวินเนี่ยแจ้แจ้อยู่
เออ เอาถ้าเบิ่งก่อนเมนูเพิ่นสิหน้าตาแซ่บแน่ชำใดพี่น้องเอ้ยคือตาดำมักบ่เนาะ เสียงตู้เพิ่นกับมันขนาด
แม่น ทะเลแม่นคมนี่ลีแน่
อืม
อาถามมาไปกินต้มหอยอยู่ทะเล
เอออยู่ทะเลแม่นความรักนั่นน่ะ
แม่นพวกเล่าดีดอก
อืม
จุ๋ย ก้อยปลา
โอ้มันยังมาตัวนะ เมนูปลามาใกล้แบบมาใกล้น้ำทะเลต้องเมนูปลา
อืม
อ๋อ
ลาบปลา
เอ้านี่พวกเขาชุกเลยนะ
ตัวแบบลวกอยู่จิ
เอ้ากะว่าชุกเขาสั่งเขากะ
ลวกเลย ลวก ลาบสุกลาบสุก
อืมไม่ใส่เหรอ
ไม่ต้ม
หอยต้มยังทันได้มาลูก หอยต้ม ปูรอหอยต้มนี่กะ รอแป๊บนึงหอยต้มเด้อไปค่ะเด้อหอยต้ม ลูกข่อยรอหอยต้มอยู่
อ่า อันนี้ปลายังบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องปลานาง
ปลายังพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันเอาปลานาง
หกสิบพัน แม่นบ่
แซ่บเด้ว่าจันอยากมานี่อยากจะมากินตัวนี้แหละ
ปลาตัวนี้บ่
อ่า
โอ้เนาะ
มันมัน
ปลายัง
เอิ้นปลานาง
ปลาแม่นปลากดบ่
เอาบ่
เป็นปลานางติ
คล้ายๆปลากด
แต่ว่าหมูมีหมูมีเงียง เอาเด้เอาบ่ได้
มันบ่แดกนะ
สิมึงดูก่อย ปลาเอาบุญ
พ่อบุญจะมานั่งท่านี่นะพ่อบุญ
เอาลูกบ่
เอาลูกน้ำกัน
เสียทวารกินกับข้าวนี่เนาะ
ช่วยกัน
เอาเจ้าคือไปสั่งข้าวเหนียว
แม่น
ลาบนี่มันต้องข้าวเหนียวไว้แต่เก่า
อืม มันจะย่อยง่ายวะ จวกเขาให้
พาตาดำเพิ่นมาดินทะเลมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นคอหลายมื้อเลย เนาะตัวมื้อนั้นมื้อนี้อยู่
เป็นทิศ เป็นเดือนนะ มาแล้วมานี่เนาะได้มาฮอดแล้ว วินยังม่วนวินน่ะยันรอบหน้าวินได้ให้อยากมามาเนี่ยเออตืดตืดอยู่
เอารอหอยเพิ่นมาแป๊บหนึง
อ่ะรอหอยแป๊บนึง มาแล้วอู้
มาทุกละ
จะมาหา ฮะ
ยังนิว
จะมาหาเอาอยู่อะไรอ่ะลูก
เออเราหาว
ฮ้อนได้
โอ้ยนึกว่าเรานั่นนะ อื
หาวหาว
มดินมาแล้วดินของโปรดของโปรด
มาให้เพิ่นรถ
เอาให้ทั้งอาบุญพุทโธ
เด็กให้ลิ้นเลย
เด็กหอยบ่
เออเออนี่พี่น้องเลย
เด็กหอยยักออกเนาะ
แบบนี้แดดตะดำมักให้แจวแล้วแม่เฮ้ย
หอยยังลิ้นนี่ เคยกินได้ลิ้นนี่
มาแล้ว
ลิ้น
เก็บเงินตัวนี้ต่างหากบ่
เต็มเงินเลย เออเราสั่งต่างหากเท่าไรนะ
เขาบ่ให้ไหลเขาแสนสี่
แสนสี่
แสนสี่
สองเจ็ดสิบสี่
อัน
ร้อยกว่านี่พี่น้องเลยเนาะโอ้แพงเติบได้ดิเนาะ
อันว่าอันนั้นบ่ บริเวณอันเดียวกันบ่กับสั่งกับเพิ่นกินนี่
ร้อยซาว
เขาสั่งอยู่เทิง
เอาสั่งอยู่พุ่นลงมาเท่าไรก็
กายมันก็เลย
เท่าไร แสนสี่
เออปวดเหี่ยวโอเค
นี่
แสนสี่ เอ้ของข่อยก็มีอยู่บ่ยักอ่ะเบิ่งอ่ะเอ้นอนแล้วมีอยู่นะ
โอเค เดี๋ยวขอบใจเด้อ
กินเลยลูก
ร้อยซาวเนาะ
แม่แม่
เพราะว่าเจ็ดสิบพันโอ้
ลิ้นสิบ่
โหดเติบได้พี่น้องเลยราคาเพิ่นก็บอกไอ้อีนี่ดูปวดเหี่ยวไปเหี่ยวขอไปเหี่ยวกันแป๊บนึง
เห็นยังจ้ะ อ๋อปวดเนี่ยบาด
หอยมากมาปวดเหี่ยว
เฮ็ดไปได้เฮ็ดไปได้
เออเออยังอยากชวนอะไรอินอยู่บ่เลย
อืมว่าย่ำกินบ่โลดหลานบ่แม่นบ่
เฮ้บเฮ้บเพิ่นสาธิต
เฮ็ดได้บัดนี้กินเลยบ่บัดนี้
เออจิ้มบ่จิ้มบ่
กินเลยบ่บ่จิ้มบ่
โอ้ย
จิ้มบ่
ข่อยว่าสิอันนี้มันบ่สิบ่
โอ้ยอย่ามันเผ็ดอย่ามันเผ็ด
สิบ่ถูกใจลูกข่อย เพราะว่าเพิ่นเคยกินอันน้ำแจ่วขิง อันนี้มันเป็นแจ่วปลาเด็ก
แซ่บ
โดย
แซ่บมันควบปลากันนี่เนาะนี่
ไปพาไปเงี่ยวกัน เดี๋ยวมากันเดี๋ยวมา
ตาบ่พากินดอกทา
อืมตามมาเลย มาแล้วบัดพี่น้องเลยโอ้ย อร่อย
แซ่บบ่ลูก
จิ้มอีกได้เพิ่นจิ้มน้ำแจ่วปลาเด็กได้
เยี่ยมเลย จิ้มจิ้มบ่ลูก
เฮึบเฮึบให้แม่ซิมในบัดนึงแซ่บปะ โอ้ต้องสมใจอยากบัดนี้
เอาข้าวเหนียวเนี่ย
กินแล้วว่าม่วงมาโดนบ้านนี่
มีข้าวเหนียวป่ะ
สมใจอยากโมแม่นเถอะดอก
แบบไรฉลาน
โมแม่นนะอินนี่กินบ่เป็นนะอินนี่
อือจิ้มเอาบ่จิ้มที่บ่ลูกจิ้มทั้งนี้บ่
ต้องให้หลานสอน
ทางไหนอ่ะ
เอ้าบ่กินบ่หรอ เราบ่อยากบ่ ไปกินกับผัดบ่
บ่อยากบ่กินกับพัด
อืม อืม
เบิ่งอ่ะจิ้มก่อน
อืม ครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อเนาะ
เด้อมาเด้อ
ครับไปแล้ว
อืม สุดยอด
บัดนี้ได้สิมักน้ำดินแซ่ๆแล้วบัดนี้เนาะ
มาอีกเรื่อยแล้วบัด
อืม มากับแพงใช่มึงมีเงินกินดอก
มากินต้มหอยตุ้ยได้ดิ
อืม กินน้ำหอยต้มหอยน้ำตุ้ยใช่ปะ
หอยยังหลานนี่นะ
รสชาติ
หอยทาก
หอยทาก
ไม่สวยหน่อยเนาะ
อืม เฮ้ยหันมาดูดิเดี๋ยวแม่ถ่ายรูป หันมาดู อู้ เฮ็ดดีใจอยู่
ไม่ดีใจ
อ้าวว้าว โอ้ยอ่านอ่างปลาดุงยั่วๆบัดนี้ มาเด้อบ้านเฮาเอิ้นหอยปังเว้ย
หอยปัง
หอยยัง
หอยปังเนาะบ่แม่นเนาะหอยเชอรี่เนาะ
โมเมนต์หอยเชอรี่
หอยปัง
เอามาเด้อเฮ้ย เอากินกินข้าวไม่ลองแล้วเฮ้ยมามา เข้าปากนะครับ ลุย เห็นเป็นเข้าปากนะครับลุยนะ ลุยลุยเลยค่ะเนาะ เสียงเพลงคนกับพี่น้องเอ้ยตื่นตา อืม
ต้องอย่าไปนะ
อืมกันครับทำมาหุ้งกัน
ห่างห่างเฮ้ย
เป็นไงพ่อ ลุย
ครับ
พ่อลูกจังมักดิ อืมใช่พี่เนาะ อืม กินข้าวอ่อนพี่ได้ กินข้าวได้ไปใส่แก้วแม่เจ้าได้นี่ โอ้ยเห็ด แจกโรงทานกะเห็ดพลึกพี่น้องเอ้ยใส่แก้วตีหัวลูกค้า
ก็หลัง
อืม
เดี๋ยวลูกเสือ
เอากินข้าวก่อนจะเพลงนำเป็นมาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมจิ้มอืม ปึ๊บดึงมา ไอ้จิ้มบอลนี่มันนี่ จิ้มหน่อยหนึ่งบ่อืมเอาไปจิ้มก็ได้เอามันเผ็ดนะ ปึ๊บเข้าปากนะครับมัม มา เด้ สุดยอดเลยบัดนี้ภูมิใจเลยเลยพาลูกมากินมื้อนี้พี่น้องเลย อ๋อเพิ่นมักเลยอืมหลายมื้อเดี๋ยวเพิ่นจะกิน ขี้มูกมันนั่นแหละขี้มูกหอย <laughs> โอ้ย เบิ่งวิธีจิ้มเพิ่นพี่น้อง อืม งำเข้าไปบัดนี้ ถึกใจค่ะโอ้ย <laughs> มัมมัมกินกินเด้อ พี่น้องเนาะตัดภาพออกมาในห้านเลยพี่น้องเอ้ยออกนอกมาเลย เพราะว่าอยู่ในห้านเพิ่นมีเพลงมีลำเนาะ
ค่ายกับฝั่งไทยเนาะอยู่ บรรยากาศเดียวกันกับ
เย็นๆปะ
ฝั่งไทย
ช่วงเย็นปะ เพราะว่ามันเขียวเนาะ ตาดำก็เปลี่ยนชุด เปื้อนดินเป็นเปื้อน แซ่บบ่โรกินหอย แซ่บดิโอ้ยเนาะ อิ่ม อิ่มอรุแหละ ดำให้ดำน้ำแล้ว น้ำจนท่วม ตัวนี้ละวานห้างตัวนี้เนาะ
น่ะคนไทยละวานด้วยแหละเนาะ
หรือว่าเขาลูกเกิดได้มาจากไหน
เอ้เรา
ไทยละวานเลย
หรือว่าเขาลูกเกิดแล้ว
สำนี่พอดี
อ่ะ
กินอยู่ที่พวก
พอพันทีป่ะ อืม เห็ดนาแซง นาแซงนายังมาเลยนะนาปัง
ฟัง
นาปังนาแซง ไปใช้ดินบัดนี้
ไปพระอินทร์ไปแถว
พระอินไปเฮ็ดแข้วลิ้นก็เฮ็ดเลยบ่ คือว่าเจ็บแข้วอยู่กินนี่
บอกไปหาหมอไปหาหมอ
เออมันจะไปหาหมอ <laughs> ไปหาหมอว่าดินน่ะ ดินแบบเจ็บแขวบัดนี้ปลาดุงก็กินหอยสามสี่หัวนี่เด็ก บ่ได้กินหลายหรอกเนาะ เจ็บแขว เดี๋ยวแขวมันแมงบอกเพ้นแขวเพิ่นบวม
ว้า ไอ้นี่กินน้ำเลย
กินยังวิน
เออกินน้ำไหม
กินยังน่ะ
ป้ากินน้ำเลยให้ป้ากินน้ำเลย
กินแน่
ป้าปะ
ให้ป้านะ
ป้าเอา น้องน่าสงสาร
มาแม่มแน่
เอาให้ป้าแม่มา
มาก
แม่มแม่มแน่
ป้าเนี่ยป้าไป
นี่เราหากันแล้วบ่นี่
ไอ้ลิ้นไป เออ
ทางนี้คือมาออกเนาะดิน
เนาะเออเนาะ
แม่มแม่มแม่มครับผม ครับทุกครับเนี่ยดินพนเอาให้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มึงอะดูหน้าแก้มน่ะสิบวมอีกจักนี่มึง โอ้ยแก้มแดงเป่งๆพอเอ้ย
เจ็บแขว
เจ็บแขวบ่มันแม่นเจ็บแขวเจ็บเหงือกเหงือกบวม
บวม
อืม เหงือกเป็นบวมบะ
กินขนมกินของหวานบ่
เอาของอัน
อย่ากินของหวานเด้อไม่ค่อยกินไปไหนๆช่วงนี้นะ
อัน เอาของอัน
มามาเช้าให้มา
เพื่อนหนูเอากันตรงอัน
อืมอืมเนาะ
ในอากาศเราเรา
อืม
อากาศหนาวมาก
กะทำนาแล้ว เดดส่องตาเลย ฮึบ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 
หนังเลยหลับหน้าได้ไงนิ้ว
อืม คุณอากาเราสูงไปสูง เออนี่ตัวนี้เป็นกอเลยเห็นไหมนะเป็นกีบเลย
หน้าเซ่มันคือหลับน้อยๆเนาะ
มีมีดำมีดำน้ำแล้วก็อันนั้นน้ำเนาะ
มีหลับพี่วาน
น้ำมันน้ำ
อืมมีดำน้ำหวานน้ำ ทางนี้มีทางนี้ทำทางแก้มเลย
อ่า
ก่อน เมื่อหน้าก่อน
ว้าว
อืมบัดนี้มันมีเรื่องอะไรนะ
มันไม่ได้ไงลูก จะแข็
บ่เจ็บบ่กินกันกินนมนี่บ่เจ็บบ่
ช่วยกินขนมนี่พี่จ้า
<coughs> บ่มันบ่ได้กินเพราะมันก็บ่ได้กิน บาดมันสิเป็น
แม่แม่
นี่ข้างนี่ปลาดูไงแก้มบวมเลยเห็นบ่นี่ โอ้ยเนาะ ง้อสินอนอื้อๆอีกเด้นี่ สุดก่อนก็ขี่จักเตยเชะเชะไป
เอามียาบ่มียาเพิ่นเอาให้กินยังบ่ได้เบิดบ่
บ่เลยชุดก่อนนั่นก็ส่วนลายคันยาเปิดดนแต่ก็ไม่ได้อยากให้กินอีกปะเนาะ บ่เป็นหยังเนาะเรานี่เนาะ นี่เดียว
แต่ว่ายิงก็ไล่
อืมเอาไปสบายป้าลุงหน่อยบ๊ายบายเลย สบายดีป้าลุงเดี๋ยวพ่อกับตาดำไม่เนาะคลิปนี้เดี๋ยวสิพาอินเพิ่นไปใส่
แถว
แขวเดี๋ยวใส่แขวให้นิดนึง
เรียกกู เรียกกู
เล็กรุดเออเล็กรุดหนึ่งว่าชัดจัก เล็กรุด ไปซะพี่น้องไปสบายดีเด้อไปแล้วไปแล้ว แดดส่องตาเลยมันยังนี่ ลุงง่ายหัวนี่ ลุงง่ายหัวนี่นี่ย่านย่านเลยกับลุงนะ น่าดี
ย่าอะไรโด่งสิ